คนทั่วโลกนิยมกินแซลมอนเพิ่มขึ้นไม่หยุดจนปลาแซลมอนเนี่ยมีไม่พอขายซะแล้วครับจากรายงานของนิเคอิเอเชียบอกว่าปลาแซลมอนเนี่ยเป็นเมนูยอดนิยมของคนทั่วโลกโดยเฉพาะในญี่ปุ่นครับซึ่งทุกวันนี้ญี่ปุ่นต้องนำเข้าแซลมอนจากนอร์เวย์มากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ต้นทุนขนส่งก็สูงแถมบางช่วงเนี่ยของยังขาดตลาดอีกส่วนการผลิตแซลมอนทั่วโลกก็เพิ่มขึ้นเพียงแค่ปีละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่ความต้องการเนี่ยพุ่งสูงขึ้นถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับหรือราว สองแสน ตันต่อปีจึงทำให้ตอนนี้แซลมอนมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดด้วยเหตุนี้ครับทำให้ฟาร์มเพาะเลี้ยงปลาแซลมอนในญี่ปุ่นกำลังเตรียมจะเพิ่มกำลังผลิตให้พุ่งขึ้นถึง สาม เท่าเพื่อบริโภคภายในประเทศและส่งออกไปประเทศอื่นๆครับรวมถึง Japan Salmon Farm บริษัทฟาร์มเลี้ยงปลาแซลมอนรายใหญ่ในญี่ปุ่นที่เขากล่าวว่าอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงปลาแซลมอนในญี่ปุ่นและทั่วโลกเนี่ยเริ่มเติบโตเพราะคนทั่วโลกชื่นชอบการกินอาหารญี่ปุ่นทั้งซูชิและซาซิมิสะท้อนได้จากการขยายตัวของร้านซูชิสายพานสัญชาติญี่ปุ่นที่เริ่มเข้าไปบุกเปิดสาขาในประเทศโซนเอเชียเพิ่มขึ้นทำให้ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับเจ้าของฟาร์มในญี่ปุ่นนี้ตั้งเป้าจะเพิ่มกำลังการผลิตให้มากขึ้นกว่า สาม เท่าตัวหรืออยู่ที่ สามพันห้าร้อย ตันภายในปี สองพันสามสิบ เลยนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าด้วยความนิยมปลาแซลมอนของผู้บริโภคที่เพิ่มมากขึ้นทางผู้ผลิตเองก็ต้องเร่งผลิตเพิ่มเพื่อให้พอขายด้วยนั่นเองว่าแต่ใครชอบกินปลาแซลมอนกันบ้างคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ